แล้วคุณไปพักที่ไหนมาที่
ค่ะ
โอ้โห
คุณไปเชียงใหม่สวยไหม
คุณผู้ชมให้ดูภาพนี้นิดหนึ่ง โรงแรมใหม่ล่าสุดของเชียงใหม่
ไหนดูซิ
ริมแม่น้ำปิงสวยมาก Na Nirand ตอนแรกคุณกิ๊กบอกว่าไปหน่อยเพราะว่าเป็นเพื่อนของคุณพ่อเปิดแล้วก็ ไม่ได้เจอพี่เขานานมาก
ค่ะ
ก็ลองแวะไปดู พอออกจากรถตู้เดินเข้าไป มันเป็นบูติกโรงแรมริมแม่น้ำปิงที่กิฟจะต้องชอบ
เหรอ รอ
อือหือ
เหมือนเดินทางเข้าไปยัง
เดี๋ยวคิดว่าอยากจะไปอยู่เชียงใหม่
นะโลกเก่า
อุ้ยสวย
อ๋อสวย
ของเมืองไทยแล้วเห็นต้นไม้ต้นยักษ์ต้นนั้นไหม
เออต้นใหญ่มากเลยเนาะ
อือหืออ๋อที่วูดดี้ถ่ายรูป
งามมาก
เออเออใหญ่มากเลยอ่ะ
งามมากเป็นโรงแรมที่เปิดใหม่เกิดได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ
ค่ะ
อืม
คุณแอนนาเจ้าของโรงแรม
คุณไปกินน้ำสระเขาทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นน้ำเกลือไง
อ๋อก็เลยไปอม
เราก็อยากจะรู้ว่าจริงหรือเปล่า
แล้วเค็มไหม
โอ้หนู
เค็มสินะฮะ
<laughs>
ตอนนี้เนี่ยคุณแอนนาเนี่ยที่เคย
โอ้สวยจัง
ร่วมงานกับคุณพ่อมาก่อน
อืม
ค่ะ
นะครับที่ปักกิ่งนั่นแหละเนี่ย
อืม
มาเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของโรงแรม แล้วเขาบอกว่าไฮไลท์เลยริมแม่น้ำปิงคือต้นไม้ต้นนี้กิฟ
อืมอืม
ค่ะใหญ่มากอ่ะ
พลังงานดีมากต้นนี้
ต้นจามจุรี
ใช่คือแบบ
อืม
แค่เห็นต้นปุ๊บก็รู้สึกอึ้งทึ่งเขามีห้องนี้เป็นวิลล่าซึ่งเราคิดว่าจะให้เป่าเป่าไปพัก
อืม
ริมแม่น้ำปิงคุณไม่มีโรงแรมแบบนี้ที่เชียงใหม่อีกแล้ว
ดีจัง สวยจังเลยเนาะ
ใหม่ เก๋
อืม
โก้ ปราณีต
อืม
และอบอุ่นนะครับ
เนาะสวยจังเลยดูสิ
นี่
detail ของโรงแรมดี
ขอบอกว่า WOODY ไม่ได้กลับมานะฮะมือเปล่านะครับ ให้คุณผู้ชมเข้าไปดูที่เว็บไซต์ หรือว่าโทรไปที่หมายเลขที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ เพิ่งเปิดและคนจองกันเยอะมากชาวต่างชาติอยู่ที่นี่เยอะ
อืม ว้าวฝักบัวฟินมาก
อืม
ฝักบัวสามหัวไง
เลิศ
<laughs> ฉลาดไหม
อาบน้ำแบบทำ MV ได้เลยพี่ย่า แบบสมมติไปเที่ยวกับสามีแล้วทะเลาะกับสามีก็เข้าไปห้องน้ำแล้วเปิดฝักบัวรา
ใครอยากจะให้ทีมตื่นมาคุยไปรีวิวโรงแรมไหนเชิญได้
ใช่เชิญเราชอบ
บางพิธีกรเนี่ยมาเป็นครอบครัวมีลูกหนึ่งนะ
อืม
ได้หมดเลย
บางคนเนี่ยก็ลูกอาจจะโตแล้วหน่อย
ค่ะ
ลูกก็ชอบปีนป่ายที่ไหนมีคานเยอะๆ
ปีนป่าย
เชิญพวกเราไปพักได้
ก็เชิญครอบครัวพี่ธัญญาได้ เออเราชอบ
เรายินดีไป เพราะว่าเรามีความสุขในการไปเยี่ยมโรงแรมใหม่ๆเอาเป็นว่าตอนนี้ รีสอร์ทโรงแรมที่น่าพักมากที่เชียงใหม่คือที่นี่เลยครับ
ค่ะ
อืม
Na Nirand
อืมอืม
เข้าไปติดตาม IG ได้ และขอบอกนิดหนึ่งเช้าวันนี้ครับ เรามีบัตรที่พักมาแจกคุณผู้ชม
หล่อเลิศ
ฟรี ให้ไปติดตามใน
ใน Facebook อืม
Facebook ของรายการเรานั่นก็คือ TMK Live
ค่ะ
บอกเลยว่าคุณจะต้องรีบไปกดไลค์หน้านี้ครับ
ค่ะอืม
กดไลค์กดแชร์ และคุณจะมีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับ
อืม
บัตรที่พักโรงแรม Na Nirand นั่นเอง
ค่ะ